จ้าเอ๊ะ ขั้นสิไปทั้งนาให้เหลียวหลังเบิงก่อน ขั้นเป็นมะเลิดทืดเท่า เศร้าถอนยาสุไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมโอ้โอ้โอ้ยเนาะบ่ได้กวดคกใส่กันมือสองมือผ่านไป กระทนบ่ไหวเก่าแล้วครับพี่น้อง ทนไม่ไหวคือเก่าเหมือนเดิม กราบสวัสดีงามครับพี่น้องพ่อกับผมอีกแล้วนะครับกับป๋าเชาถังเช่านอกเขตเทศบาล มือนี้ สิบ่เว้าหลายใหญ่ห้างใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า หิวพี่น้องหิว <laughs> ตอนนี้เทื่อแรก เทื่อแรกของป๋านะครับที่ที่ที่สิเฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดหยังที่ก็คือจัดโปรโมชั่นนะครับถังเช่านะครับ ปกตินะครับตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบได้หนึ่งกระปุกแต่ตอนนี้นะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับพี่น้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยครับผมมือนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทสองกระปุกพี่น้อง ใครที่มีปัญหาสุขภาพนะครับว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นนั่นแหละอ่ะจังว่ากันแต่ขออนุญาตกินข้าวซะก่อนมือนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดขึ้นอยากได้กะ กดลิงก์ข้างบนได้เลยจ้ะกดลิงก์ข้างบนได้เลยนี่ทึ่งๆหัวปลาเนี่ยแหละกดลิงก์เข้ามาเลยแต่ตอนนี้หิวข้าวหิวแห้งแห้ง หิวมาล่ำมาเหลือหิวคักหิวเนี่ย หิวมาจ้าดเลย <laughs> โอ้ยจักสิตั้งเมนูนี่ว่าตำอย่างพี่น้อง อันนี้มาจาก ทะเล บักหอย มาจากน้ำจืดกันสิว่าตำทะเลกับไรมีหอดปลาแดก <laughs> มีหอดไข่มีหอดปลาโกะโอ้ยสารพัดอย่างอะ ก่อนกินข้าวครับพี่น้องก่อนกินข้าว ถังเช่าถังเช่าครับพี่น้องก่อนกินข้าว ถังเช่าถังเช่าเอาเอาอวยอวยอวยอ่าถังเช่ามันยังมีของแท้ ถังเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกสังเกตเบื้องว่า หน้าปลาปลาเศร้านี่แบบ หน้าตาดีขึ้นคู่มือแม่บอกง่ายเถอะเป็นนุ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นบ่าวซ้ำน้อยอังต้องแต่งขึ้นเรื่อยนะ <laughs> ว่าสิว่าบ่เว้าดูเลยนี่ อ่ะขออนุญาตบาดคำตูดเก้าอี้เข้ามาใกล้ ขนาดว่าสิบ่เว้าดูเนาะปลาเนาะ คำแหลกแหกมัน สตอบักหอย แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ไก่จ่อใส่น้ำกันเลยเลย อืม ตามไปด้วย น้ำไม้ต้มต้มน้ำไม้ <laughs> อืม ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นครับพี่น้อง แนวมักแนวมัก แต่ก่อนบ่ได้มักดอก แต่เห็นสาวเจ้ยกินดูหลายก็เลยลองกินเบิ่ง อืมแซ่บอีหลีก็เลยมัก <laughs> อืม อย่าดีดใส่ตาเด้อ อืม โอ้ย มันมึกเขามันคือเข้ากันคักแน่แต่ละพี่น้องฮะ ปานเรวตาครับลีลาวดีโลดเข้ากันคัก อืมเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ บ่ดีดใส่ตานี่แหม อืม เอาปลาแดกไว้ซะก่อนโอ้ยเหี่ยแตกเลย ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง ลืมเอาทิชชู่มา เขียนเสือจากขวางนี่แหละ ซักเองใส่เอง มันจะเป็นหยังเนาะเสียดเอง <laughs> เสียวย่านดีดใส่ตา กับดอกกระเจียวพร้อมพี่น้องอืม จังไดก็เอิ้นอีปูคือเก่าบ่ว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ อีปู ปูดองจ้า โอ้ยอืม คันบ่ดูดนิ้วบ่แม่นป๋า เชาว์ <laughs> โอ้ยเนาะ อืม จักสิเอิ้นว่าเมนูตำอีหยังพี่น้อง ก็ย่างหาเหล้ากับมาเอาหาดาว <laughs> บ่มันก็ย่างบ่เวีย หยังล่ะ อืมคิดตัวเนี่ยจำไม่ได้ <laughs> อืม อ๋อเนาะ อ๋อ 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 บ่แม่นหยังเด้โอ้ยโอ้ยเนี่ยมันสิอดได้บ่ <laughs> อ้าย อิหยังเนี่ย อ้าย อ้าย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 ปลาแดกอ้าย กินได้บ่เนี่ยกินได้บ่พี่น้องอ้ายอ้ายอ้ายปลาแดกอยู่นี่ตำบักม่วงอ้ายอ้าย เมื่อยเนาะ กินได้บ่เนาะเนาะ โอ้ย ปลาแดก โอ้ยโอ้ยมือมันไปเองพี่น้องโอ้ยอย่าว่ากันนะมือมันไปเองว้า อืม แซ่บ อืม อ๋อ ก็มันฮ้อน ใส่บักพริก ตามอายุเจ้าของครับพี่น้อง คันบ่เผ็ดก็จักสิว่าจังไดล่ะ ให้ทายเบิ่ง ว่าป๋าใส่ไปจักหน่วย <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ อืม อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้ห้องนั่นแหละมัน มันเผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บ โอ้ ตาซืนมองกล้องแล้วพี่น้องอ่ะจังใดก็ได้เนาะพี่น้อง อย่าลืมแล้วกันครับ ผู้ใดที่ติดตามป๋าเชาว์นะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นครั้งแรกนะครับครั้งแรกตั้งแต่ขายมา โปรโมชั่นถั่งเช่า ซื้อหนึ่งแล้วก็แถมอีกหนึ่งนะจ๊ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทได้สองกระปุกครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับโดยการกดลิงก์ข้างบนเนี่ยครับกดลิงก์เทิงๆเนี่ยครับพี่น้อง โอ้ยสำนีขออนุญาตบาทครับพี่น้องลาไปก่อนมือนี่ เหงื่อมันเริ่มไหลแล้ว <laughs> รักทุกคนเลิฟๆสวัสดีครับ โอ้ย เนาะ อืม อืม